NBI Nation-Building Institute
วันนี้ก็สิ่งที่ผมบอกได้ว่าประทับใจมากๆเลยเกี่ยวกับสถาบันคืออย่างที่พี่บาสบอกครับคืออุดมการณ์แห่งการให้ แห่งการมองเห็นส่วนรวมเป็นหลักนะครับ วันนี้ถ้าเรายังมองเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตัวเป็นหลักเนี่ยผมเชื่อว่าอนาคตข้างหน้า เกิดปัญหาอะไรขึ้นมาคนเราจะไม่สามารถไปด้วยกันต่อได้ประเทศก็จะมีปัญหามากมายนะครับ การที่เรา เสียสละเวลาเนาะ เสียสละ กำลังกายกำลังใจมาช่วยกันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ตัวเราเองด้วยส่วนรวมด้วยเนี่ยไปต่อได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผมก็ประทับใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง ความเอาใจใส่ ของสถาบันแล้วก็ของพี่ๆอาสาแล้วก็พี่ๆรุ่น EC6 ของเรา มากๆเลยครับเพราะว่าต้องบอกก่อนผมเนี่ย หายไปช่วงหนึ่งเนาะด้วยติดภารกิจส่วนตัวนะครับก็เลยทำให้ไม่ได้มาร่วมเกี่ยวกับสถาบันเท่าไหร่ในช่วงหนึ่งแต่พี่ๆทุกคนก็ยังให้กำลังใจเนาะแล้วก็ยังคอยช่วยเหลือไม่ขาดหายไปเลยนะครับเนาะโดยเฉพาะพี่บาสนะครับต้องขอบคุณมากนะครับที่คอยตามติดตามพี่ตาลนะครับพี่ทิพย์นะครับคอย ช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลานะครับนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่บอกว่าประทับใจมากๆคือ พี่ๆแต่ละคนเนี่ยเป็นผู้ให้โดยที่แท้จริงนะครับการที่เรามาอยู่ในจุดนี้ด้วยกันเนี่ยมันเหมือนกับว่า5คน ผลเฉลี่ยรอบตัวเราอ่ะมันเป็นส่วนหนึ่งที่ดีขึ้นมากๆเลยนะครับผมก็รู้สึกว่าแนวคิดต่างๆของผมมันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะจากการที่ได้เริ่มเข้ามาเรียนได้เข้ามาฟังนะครับเรื่องบางเรื่องหลายๆอย่างเราไม่เคยทราบมาก่อนมันควรจะเป็นอย่างนี้หรือเราควรจะเป็นกรอบความคิดยังไงผมว่ามันเป็นการเติบโตที่ค่อนข้างดีของผมเลยทีเดียวซึ่งบอกว่าจากตอนแรกที่เข้ามาเพื่อที่จะ ช่วยเหลือส่วนรวมกลับกลายเป็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกลับเป็นประโยชน์เข้ากับส่วนเราด้วย นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ๆ เพื่อนๆนะครับหรือว่าจะเป็นแนวคิดใหม่ๆการให้เนี่ยมัน บอกได้ว่า เยอะมากเลยในการที่เข้ามา เป็นส่วนหนึ่งของสถาบันเนี่ยครับผมก็ประทับใจในจุดนี้ครับขอบคุณมากครับ